สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ แนะนำรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับหนึ่งร้อยลิตรด้านในมีที่ปิ้งสองชั้นนะครับก็ช่วงนี้นะครับ การค้าขายเกี่ยวกับการปิ้งปิ้งย่างๆเนี่ยถ้าใช้เตาถ่านลักษณะที่ว่า เป็นเปิดเปิดผ่าครึ่งอย่างเงี้ย เวลาเราปิ้งของมีมันน้ำมันลงไปแล้วมีควันนะครับก็ทำให้ทะเลาะกันควันนี้ห่างออกไปเป็นกิโลเลยนะครับก็ทำให้บ้านใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยมาทะเลาะกันนะฮะจากข่าวมีครับทะเลาะกันกลิ่นกลิ่นกันย่าง ไหนจะกลิ่นย่างและกลิ่นยิ่งควันนี่น่ากลัวครับเพราะควันของเกี่ยวกับพวกน้ำมันเนี่ยมันจะมีเหนียวเหนียวนะครับพอมันลอยไปเนี่ยเข้าปอดคนปิ้งเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันครับทำให้ปอดอ่า ทำให้ปอดเราไม่ดีเหมือนกันก็อันตรายเกิดมะเร็งได้นะครับเพราะฉะนั้น เราใช้มาหันใช้เตาแก๊สเตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันดีค่ะไม่รบกวนชาวบ้านนะครับไม่รบกวนจริงๆนะครับก็สะดวกสบาย มันสะดวกกับทำให้สุขภาพคนปิ้งเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับไม่ต้องมาเสี่ยงกับลนควันทั้งวันนะครับเชิญชมคลิปรายละเอียดได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสนใจก็โทรตามเบอร์นี้นะครับทาง Facebook ทาง YouTube ทาง ไลน์ ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเลยนะครับสำหรับเตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับรุ่นขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ก็รุ่นนี้สามารถถอดขาได้นะครับพอถอดขาได้พอกับเวลาการเคลื่อนย้ายนะครับก็เอาขามาใส่ในนี้ได้เลยนะครับอ่าใส่ได้เลยก็สะดวกเวลาอ่าขนขนย้ายนะครับนะ แค่แค่ปิดฝาเนี่ย ก็ยกขาไปด้วยได้เลยทีนี้มาดูรายละเอียด เวลาเราประกอบขึ้นขาแล้วนะครับถังนี้นะครับเราใช้ถังน้ำหวานนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับสังเกตด้านในจะสะอาดเลยนะครับนี่ขนาดเรายังไม่ล้างนะครับยังสะอาดขนาดนี้เลยนะครับนะฮะนี่ครับด้านในตะแกรง ตะแกรงสองชั้นนะครับชั้นล่างชั้นบนนะครับปิ้งได้สองชั้นนะครับก็บางคนก็ปิ้งปลาได้เยอะนะครับเขาเอาปลาปิ้งเอีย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 งกันนะปิ้งเฉียงเฉียงแบบเนี้ยจะได้เยอะเลยนะครับอ่า มีสองชั้นนะครับด้านข้างจะมี เหล็กใส่ถ่านนะฮะเป็นตะกร้าทำจากเหล็กเลยนะฮะเป็นตะแกรงใส่ถ่านเนี่ยเป็นตะกร้าเหมือนตะกร้าเนี่ยใส่ถ่านสองข้างนะครับ หลักการทำงานทำงานของเตาตัวนี้คือเวลาเราใส่ถ่านสองข้างนะครับเราปิ้งอาหารตรงกลางนะครับอย่างเช่นอาหารที่มีมันนะครับมีน้ำมันเนี่ยเขาลงไปด้านล่างนะครับด้านล่างเขาก็เจาะรูสังเกตไหมครับเจาะรูเจาะรูเจาะรูแล้วด้านล่างนี่จะมีที่รองน้ำมันฮะใช้กระป๋องเกี่ยวได้เลยนะครับน้ำมันก็ลงมาด้านล่างนี้นะครับคือหลักการคือน้ำมันไม่โดนถ่านก็เลยไม่มีควันนะครับก็เลยไม่มีควันก็เลย แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะประหยัดถ่านหมายความว่าถ้าปิ้งโล่งๆเตาผ่าครึ่งเนี่ยเราเปิดความสูญเสียของความร้อนเนี่ยมันไปกับอากาศนะครับยิ่งมีลมแรงยิ่งร้อน ความร้อนก็จะหายไปอันนี้เราก็เลย ครอบลงมาครับ พอครอบมาแบบนี้นะครับความร้อนไม่หายไปไหนนะครับทีนี้คุณลูกค้าเห็นข้างๆนี่นะครับ นอกจากจะเป็นตัวเอาถ่านออกแล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถเพิ่มความร้อนได้โดยการเปิดด้านข้างนี้นะครับมีสองข้างครับซ้ายขวานะครับถ้าเปิดอย่างนี้ให้ให้ออกซิเจนเข้าคือให้ให้อากาศเข้าความร้อนก็จะแรงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจับอุ่นๆ หรือเราหยุดปิ้งหรืออะไรเนี่ยเราก็ปิดสองข้าง อากาศไม่เข้า เตา ถ่านนั้นก็จะ ก็จะเบาลงเบาๆลงปุ๊บก็ประหยัดถ่านนะครับ ครับเวลาปิ้งนะครับคุณลูกค้าในด้านบนมีมองได้นะครับมีมองเห็นนะครับมองเห็นเวลาปิ้งนะคุณลูกค้าเวลาวางปุ๊บเนี่ย พอพอครอบลงแล้วนะไม่ต้องพลิกพลิกไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยนะครับไม่ต้องพลิกไปพลิกมานะครับมันจะสุกเสมอกันนะครับจะเหลืองพร้อมกันข้อสำคัญคือเตาตัวนี้นะเวลาปิ้งเนี่ยจะไม่มี รอยไหม้ดำๆอ่ะ เวลาเราปิ้งข้างนอกเนี่ยสังเกตนะรอยไหม้จะดำๆเป็นขอบดำๆตัวนี้จะเหลือง เหลืองเท่ากันหมดเลยนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพดีด้วยนะครับปลอดภัยนะครับก็สนใจโทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ